ยี่หร่ารสร้อนแรงครับ แซ่บขนาดครับ ของชอบเลยครับ อันนี้ต้มนะครับ
เออ
ต้มยำครับ
ทั่วแล้ว
นี่ครับพี่น้อง หางจระเข้ครับ เนื้อจระเข้เฮาที่เก็บไว้เมื่อคืนนี่ครับ อันนี้สิมาผัดเผ็ดนะครับมื้อนี้ อันนี้ก็สิต้มยำนะครับนี่ ติดตามบ่นะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน พ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้กับทีมงานอีสานบ้านดอน มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมา ผัดจระเข้นะครับมื้อนี้ ครับต้มยำจระเข้ครับมื้อนี้ครับ เนื้อจระเข้ก็เก็บไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละครับเหลือมากครับ นี่ครับ ลุงรักเฮาก็กำลัง เตรียมเครื่องนะครับนี่ เครื่องที่ใส่ ผัดเผ็ดครับ เครื่องเฮาก็จะมีพริกแกงเนาะครับ
บอกมันหยำเลยเด้อ
ครับ ตำกระชายใส่น้ำครับ ขาดบ่ได้ก็คือใบยี่หร่ากับใบกะเพราเด้อครับนี่ นี่ครับ นี่ครับลุงเฮาครับ
นี่ครับ
เชฟมือหนึ่งคือกันเด้อครับนี่
เสียบสองมือ
เก็บสองมือบ่
เนียน เสียบมือหนึ่ง
ทางนี้ก็
ก็เสียบแขนด้วนนั่นแหละเว้ย
บ่าวฟิล์มเด้อครับนี่ แกะอัน
ลอก
หนังบ่ฟิล์มเพิ่น
เออ
เก็บ
ลอกเกล็ด
เก็ดมันครับ
แข
เก็ดแขครับ โอ้เก็ด จระเข้ <laughs> ต้องแกะด้วยครับต้องแกะออกกันด้วยครับ ไอ้ฟิล์มไปเบิ้งเนี่ย นี่ครับแกะออกจริงๆครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้มยำด้วยครับแกะแล้วครับ นี่ทางนี้ก็ไอเดียเขาครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นปิ้งให้ลูกไส้แกะด้วยครับนี่ แผนกปิ้งครับ เดี๋ยวจังเบิ้งตอนผัดแล้วครับเนาะ นี่ครับพี่น้องสร้างครัวเขาก็มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ทำหน้าที่ยังมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ทำหน้าที่ยังมื้อนี้
เป็นแรงไงเจ้า เพื่อพักหอมบ่พ่อ ไปได้เดินให้ เข้าไปบ่ได้เราเต็มแล้วครับทั้งหมด
เป็นคนชงตัว เอามาผู้ใหญ่บ้านครับ
โอ้ยไปทางนี้
มาพี่ มาเบิ่งดูมาหยังนี่เขาเฮ็ดหยังนี่มาเบิ่งดู
โอ้ครึ่งบกครึ่งน้ำหมดเลย
เกี่ยวไม่ได้ตามมือนี่
กินแล้ว
ข้างในเอาละบอลเอาละบอล
นี่ครับพี่น้องครับ แจ็คกี้กับมาแล้วครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้แกยากขนาดเลยอันนี้
นี่ครับมาแกะซอยกันนะครับ
ยากเลยพูดอ่ะ
นี่ครับ
มันนั่น
กินแล้วจะฟาดหางกันแรง
กินเหล้าฟาดหางไว้ไง
มันจะโบก
ไม่กินเหล้าเนี่ยลงฟาดหางเมียไว้ไง
ใช้ตัวบนเรือลงน้ำหมด
ช่วยกันครับช่วยกัน แกะยากอยู่ครับขั้นตอนนี้
นอนอยู่เรือมันมีน้ำยังไง
แต่ว่าแกะแล้วก็คือเลี้ยวแล้วครับ
อ๋อของดีกิน เอาไปแก้ซอยแก้ยากอยู่
หาง
เอา
เอ๊ะ
ลองแก้มึงดูพอได้คุยน้ำมูเลยไหม
ว่าได้คุยเลยไม่ได้แก้มาแล้วห่างแก้
ผู้ใหญ่บ้านคุยด้วยผู้ใหญ่บ้าน
เอ้ยวันบอกคุยแก้อย่างเดียว
คือว่า
นี่ครับพี่น้องครับ
จักอยู่
หม้อต้มยำครับ ก็จะมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดกระเทียมบักพริกเด้อครับ นี่ไอเละเฮาใส่ลงไปแล้วครับ
ยำธรรมดาแบบลูกทุ่ง
ต้มแบบอีสานเฮานะครับเด้อ ต้มยำต้มสุ่มธรรมดาเฮานี่แหละครับ รอชมกันครับ
โอ้เห็นหลายเด้
นี่ครับพี่น้องครับ
ยังเป็นห่วงออมน้องไม่
อันนี้แกะแล้วครับนี่ครับ
ส่งสร้างโกย
เดี๋ยวบัดนี้ก็จะไปหั่นเป็นชิ้นนะครับนี่ครับ ส่วนทางนี้ก็ซอยนะครับ
แกงใส่ผักเล็กเนาะ
ซอยผักกะเพราครับนี่ครับ
ซอยสิ่งแขแล้วนี่มันหมูเลยครับ
แต่ว่าสีขึ้นเนื้อหมูเนาะ
อันนี้แค่อยู่บ่นี่
แค่แล้ว
แค่จะเฮ็ดนี่แหละ
เนื้ออันนั้น
เนื้อไก่มันคือไก่
เหมือนเนื้อไก่เลย
สีเหมือนเนื้อไก่ แต่ความเหนียวเหมือน เนื้อหมู
เป็นเนื้อแค่
อันนี้เนื้อ
นะ
แล้วพอดีไปที่จัดจบ
บายอธิบาย
เรื่องสี
นี่ครับพี่น้องครับ หม้อต้มยำเฮากะฟดบกๆแล้วครับ ได้ที่แล้วครับ ฟังเสียงแล้วครับ ทานกล้าดีขนาดเลยครับ
ต้มทานได้เบอร์ต้มแก๊ส
นี่ครับพี่น้องครับ อีลุงเขาตำเครื่องแล้วครับ
โอ้
กระชายก็ใส่ลงไปแล้วนะครับเด้อ
เบิ่งการถ่ายทำเนี่ย
อีสานบ้านเฮา
ซิมกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
ถ้าทำเป็นตู
ครับ
ของพยาบาลแน่
ให้ลงหม้อด้วย
นะ อะไร
โอ้งามให้เลย
เรื่องพ่อ
เดี๋ยวขอซิมน้ำไปสิดอก
บ่ว่าสิดังคือลุงพลบ่
ลองอย่างลุงพล เตาง่อยเตาง่อยอยู่แก่ง่อยแก่ง่อย
พอแล้วพอแล้ว
เอาพอโอเค
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บสุดยอดครับ สุดเท่านั้นครับ นี่ครับพี่น้องครับเครื่องผัดเผ็ดครับ
พี่น้องอย่างเดียว
นี่มีพริกแกงเนาะครับพริกแกงเขาก็มาตำ
เพราะว่าเบิ่งกันพี่น้อง
เพิ่มรสชาติดีครับ ใบยี่หร่ากับกะเพราครับ
พี่น้อง
นี่ครับ เนื้อแข่เขา เนื้อจระเข้เขาครับ พร้อมแล้วครับ
แค่
ไปผัดกันครับวันนี้ครับ
แค่ว่าได้มันตกแค่ดอก
อันนี้เราลงมือแล้วครับ สดจ้านขนาดครับ โอ้หอม โอ้หอมขนาดครับ
ยิบตั้งน้ำใส่ไปเนี่ย
จะผักเครื่องก็หอมได้เนาะ
ไว้ ปวดหรือเปล่า ปวดนั้นปวดนั้นเอา
เอาเนื้อแช่ลงแล้วครับบัดนี้ ปรุงให้มันเข้ากันครับพี่น้อง เดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ซอสครับซอสครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ใส่หลายมันเค็ม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวมันสินานสุกหั่น
ชูรสครับพี่น้องหน่อยหนึ่งครับ น้ำปลาครับพี่น้องครับ
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลอีกซ้อนหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ
เอาละ
ให้ออกรสหวานๆหน่อยเนาะ
นี่กัน
มันหอยไม่ใช่บ่
ใส่เดี๋ยวกันนี้ มันหอยครับ
น้ำมันหอยครับ
เอาละ
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
ยี่หร่ากับกะเพรานะครับเนาะ
ยีรากับกะเพราครับ
โอ้ตัวนี้ได้เต็มที่เลยใบ
ของแท้ครับนี่ขาดบ่ได้ครับ ยี่หร่ารสร้อนแรงครับ แซ่บขนาดครับ ของชอบเลยครับ
โอ้สีสันไหม
ผัดปลาไหลก็แซ่บได้เนาะ
ว้าย
ใส่ยี่หร่า
นี่ใส่สำนีนะเครื่องปรุงนะจะไปใส่หลายคือเขาเฮ็ด
ของแท้นะครับเชฟเล่เฮาครับ <laughs> ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับน้องพุกก็มาแล้วครับ
เอาครับผมมื้อนี้
น้องอุ้ยเขาก็มาแล้วครับ เที่ยวฟรีจ้ะคุณ
เอาดูพวกมันเนี่ยบ่คือปิ้งเด้อบ่ต้องปิ้ง
ทำคุณเขาก็มาแล้วครับ
เอาละยังง่วงมาหลายเหลื่อมตาเว้ย
มาแล้วครับรายงานตัวแล้วครับ
เอาอุ้ยไปเอาซ่อนนี่อุ้ยซ่อนมาคู่กัน
แล้วเหรอครับพี่น้องครับเนี่ย พร้อมกินแล้วครับนี่
สร้างมันก็มีซ่อนอยู่
อันนี้ต้มนะครับ
เออ
ต้มยำ
ทั่วเราต้องจวด
ไปยั่วถ้วยสด
สีสัน
อันนี้ผัดเผ็ดครับ
เออว่าแขนละ
ผัดจระเข้เนาะ
บ่ผิดบ่ผิดคนนี้บ่ผิด
ผัดจระเข้
ผัด
จะแค่ก็ได้ ภาษาอีสานก็แค่
จระเข้อ้วนบ่
สัตว์สวนมันสัตว์สงวน
นะครับพี่น้องครับ
นุ่มเลยเนาะ
เอา
เขาเฮ็ด
กินให้พี่น้องมึงเนี่ย
กลมๆเสียดายแต่บักแข้งเนาะหั่นน่ะได้บักแข้งมาใส่นี่
ผัดเผ็ดแก่
เป็นจังไดครับ
มันอยากคือปิ้งเมื่อคืนนี่เว้ย
อันดี
กรุบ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 เอา
รสชาติ
รสชาติมัน
ติดเข่าบ่นะ
ดูดูดูร่อนดู สุดยอด
ครับ
แอบเลยงามพุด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 เลย
ครับพี่น้องครับนี่ผู้ใหญ่บ้านเขานะครับ
เอาละเอาละบ่หั่นยัง
อันนี้เด็กน้อยนะครับนี่ <laughs> อันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับ
น้อยผู้ใหญ่บ้านสิ
นั่นดิ เป็นจังไดรสชาติปะ
ครับครับครับ
สุดเท่านั้น
ฝีมือฝีมือ
ฝีมือไอเล่เขาเด้ แซ่บบ่
แซ่บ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 
ครับพี่น้องครับบรรยากาศทีมงาน กินข้าวซุ่มกันครับ
หมูจักหมูจักเฮ็ดหยังล่ะ
มากขนาดเนาะ
มาทำสิ่งเนาะ ดูดีกันแล้ว
ได้เครื่องทางแล้วครับ แซ่บไปเลยครับ เอาลองชิมเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ไม่ได้มูกินไทยให้มูเลย
ว่าจะกินน้ำมูเนาะ
ช่วงบ่ได้ฆ่าตายก็อีไส้กันนี่เนี่ย
นี่ครับ
อีใส่ก็อีขัว เอาแดงไปดิ
พอครับ
แซ่บไปเลยครับ
แกงให้ปลากิเล็ก
สุดนั่นครับ
แกงให้ปลากิเล็กแกงปลากิเล็ก
หน้ามันเลย
คุยเศร้าเห็ดให้กินลงมาฮะนี่
นี่หมอบ่เร็วกว่านี่
บ่อ
เบิดแล้ว
บ่
แล้ว
แม่มันกินแก่
ผู้อื่นเฮ็ดได้บ่ฮะนึกว่า
ยังบอกพี่หนีแม่เนาะ
อีดีกินแก่
ว่าหน้าผู้อื่นเฮ็ดได้ว่าหน้า
แซ่บครับพี่น้องเบิดเลย
โอ้ยอะไรพุ่งเลย
จะใส่เสื้อคือกันเลยแล้วปกติต้องพกเอาที่ไว้
บ่ได้เอาข้างใต้ซะเอาข้างใต้คนมันหลาย
แม่นเด้อ
อย่าลืมว่าเขาต้อง
บ่ได้ทาง
เขาต้องลงกันไว้แต่เอาห้ากจอกก็ได้มั้ย ตัดเอาแต่ห้าก
มันอันนั้น
คือได้เหรอ
เขาจะจำคอยบ่ได้
เริ่มต้นมาอยู่3 เดือน
โอ้เป็นกันเป็นครับโอ้พัดก็ดี
ครับพี่น้องครับ
แซ่บ
ขวดทิมบ่
สำหรับคลิปนี้
บ่ขวดทิม
พอสมมาพาควรนะครับ
เบิดอี
เบิดทุกอย่างครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ
จานแปลก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ผู้ใดล่ะสุดเท่านั้นอันไหนล่ะสีแดง
โอ้ยบ่ได้เตรียมกันไม่มันต้อง
ๆ
สุดหอนั้น
เฮ้ย
ผู้หญิง